มูลนิธิต่อต้านการทุจริต Anti-Corruption Foundation โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรและบุคคลดีเด่นด้านการต่อต้านการทุจริต ดำเนินการสรรหาบุคคลและองค์กรที่มีผลงานด้านการต่อต้านการทุจริตดีเด่น เป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสังคมเพื่อมอบรางวัลจากมูลนิธิต่อต้านการทุจริต Anti-Corruption Award ทั้งนี้เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นกำลังใจแก่บุคคลและองค์กรที่ยึดมั่นในความถูกต้อง มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความกล้าหาญในการต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ วันนี้เราก็มาที่ การจัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรและบุคคลดีเด่นด้านการต่อต้านการทุจริตของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ เป็นบรรยากาศหน้างานนะคะ ที่มีท่านผู้มีเกียรติและผู้รับรางวัลก็เดินทางกันมานะคะยังไม่ได้เวลาแต่เราก็มาดูบรรยากาศ ตอนแรกๆก่อนเลยก็เริ่มจะลงทะเบียนกันแล้วนะคะ มีบอร์ดแสดงผลงานมีโครงการจัดทำหมู่บ้านช่อสะอาดค่ะโดยร่วมกับจังหวัดและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดต่างๆทั่วประเทศคัดเลือกหมู่บ้านที่มีความพร้อมที่สุดเพื่อจัดฝึกอบรมเยาวชนและแกนนำหมู่บ้านตลอดจนประชาชนในหมู่บ้านให้มีองค์ความรู้ด้านการต่อต้านการทุจริตค่ะ เป็น งานในปี 2560 ถึง 2562 นะคะ ต่อมาค่ะมีโครงการสื่อสร้างสรรค์ช่อสะอาดต้านทุจริตเป็นโครงการใช้สื่อสร้างสรรค์ในการปลุกจิตสำนึกให้ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบนะคะโดยร่วมกับกลุ่มทูและเครือเจริญโภคภัณฑ์มีการประกวดแต่งเพลงประกวดมิวสิกวิดีโอและประกวด โครงการค่ายเยาวชนช่อสะอาดต้านทุจริตค่ะ เราก็ชมรูปต่างๆของกิจกรรมเขานะคะ เรามาดูโครงการต่อไปค่ะ โครงการจัดอบรมหลักสูตรการต่อต้านการทุจริตค่ะร่วมกับสถาบันประเทศไทยต่อต้านการทุจริตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตจัดอบรมผู้นำองค์กรของหน่วยงานภาครัฐและวิสาหกิจและภาคเอกชนเพื่อสร้างผู้นำยุคใหม่ที่โปร่งใสต้านภัยทุจริตและขยายเครือข่ายในการร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบและร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทย มหาวิทยาลัยทั่วประเทศในการจัดกิจกรรม นักศึกษาวัยใสต้านภัยทุจริต เพื่อประสานความร่วมมือในการสร้างเสริมทัศนคติค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริตการสร้างเครือข่ายการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และสร้างบทบาทในการเฝ้าระวัง และมีส่วนร่วมในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตในมหาวิทยาลัย ภาคประชาชนและชุมชนค่ะนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ หน้าตาคุ้นๆกันไหมคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ สุดท้ายเป็นการอบรมเยาวชนช่อสะอาดค่ะ มีการจัดอบรมเยาวชนในหมู่บ้านช่อสะอาดในแต่ละจังหวัดที่ตั้งขึ้นมาแล้วนะคะ โดยเยาวชนจะได้รับการอบรมให้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ แล้วก็ มาที่บรรยากาศของหน้างานกันต่อนะคะ ท่านผู้มีเกียรติและผู้ที่รับรางวัลก็เดินทางมาถึงกันบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มพิธีแล้วนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นพิธีสงฆ์ก่อนนะคะ พิธีสงฆ์เราก็จะได้ร่วมกันทำบุญนะคะ เลี้ยงพระสงฆ์ จำนวน 9 รูปด้วยกันนะ วันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับพวกเราจริงๆนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการ เริ่มงานนะคะ แต่ยังไม่เริ่มนะคะ
สุดท้ายครับ1 2 3เรียบร้อยครับ